ค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะมีโรตารี่เข้ามาใหม่นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาดูโรตารี่กันนะคะสำหรับโรตารี่มือ2เนาะจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ขนาดเมตร90นะคะ เป็นโรตารี่ตาช้างนะคะ ดูสภาพโดยรวมนะคะ ไปตั้งแต่ตรงนี้เลย ราคานี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น RX 193F นะคะ ติดกับรถรุ่น L47 SP นะคะ มันมากับรถรุ่น L47 SP เป็นขนาด 1.9 เมตรนะคะ สภาพตัวโครงนะคะยังดีอยู่นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 39,000 บาทนะคะ ตัวใบนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ราคาเราขายตามสภาพนะคะ ไม่รวมขนส่งนะคะ ราคา 39,000 บาท ใครกำลังมองหาโรตารี่ขนาด 1.9 อยู่นะคะ ก็ ตัวนี้กุ้งแนะนำเลยนะคะ สภาพโครงยังดีอยู่นะคะ 39,000 บาทนะคะ ลูกค้า ไปพร้อมยอยนะคะ ค่ะ แล้วก็ถัดไปนะคะเดี๋ยวมาแทรกด้วยตัว ripper นิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็น ripper ของรุ่น M นะคะ ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ 20,000 บาท ripper หยอดปุ๋ยนะคะ สภาพพอใช้งานได้นะคะ 20,000 บาท เดี๋ยวถัดไปนะคะเป็นตัวโรตารี่ตาช้างเหมือนกันนะคะ รุ่น RX 165E นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 32,000 บาทนะคะ 32,000 บาท ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูใบให้ไล่ดูใบนะคะ ไปตามนี้เลยนะคะ 32,000 บาท โครงยังดีอยู่นะคะ ไปพร้อมยอยนะคะตัวนี้ ค่ะถัดมานะคะเป็นโรตารี่นะคะของสยามสโตล่านะคะ ราคาอยู่ที่ 27,000 นะคะ ไปพร้อมยอยนะคะ ตัวใบนะคะ ใบยังใช้งานได้อยู่นะมาดูใบนิดนึงเดี๋ยวพามาดูใบ ไล่ดูใบไป เดี๋ยวไปดูพาไปดูฝั่งนู้นด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวตัวสุดท้ายนะคะ เข้าไปดูข้างในนิดนึงเป็นขนาด 80 เซนนะคะ ราคานี้ไปตามสภาพนะคะ 18,900 บาท ตัวนี้ไปพร้อมยอยเหมือนกันนะคะ ค่ะดูให้ดูใบหน่อย ไปโครงค่ะ แต่โครงยังสวยอยู่นะคะ เป็น RX 180A นะคะ 18,900 บาท ไล่ดูโครงไปให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะ สำหรับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรตารี่นะคะ ที่กุ้งเอามารีวิวก่อนเอามาให้ลูกค้าชมก่อนนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะตัวนี้นะคะเบอร์โทรติดต่อนะคะ 063-4539224 นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ